สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เลยกับหลายๆคนรอคอยเลยค่ะซีรีส์แรกเลย
พี่ก็รอคอยเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันรอบ premiere นะคะ ของรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวค่ะ ก็หลังจากที่เราก็ได้เหน็ดเหนื่อยกันมา นานพอสมควร
เยอะอยู่
พอสมควรค่ะวันนี้ก็ได้ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วค่ะ ทุกคนก็ด้วยความตื่นเต้นวันนี้ตื่นเต้นกันมาก
กระแสดีตั้งแต่จองบัตรเนาะ
ๆค่ะ ก็เต็มในเวลาอันรวดเร็วหรือว่านะคะและคิดว่ามีหลาย ๆ คนก็รอคอยเหมือนกับเราเหมือนกัน
ก็ขอบคุณครับที่ว่ารอพวกเรานะครับ ก็ วันนี้คงได้ดูไปพร้อม ๆ กันครับสำหรับทุกคนก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะได้ดูก็ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆครับ
ตื่นมาก
ตื่นเต้นสุดๆครับคุณ
คือต้องบอกว่าก่อนจะเริ่มต้นในการถ่ายทำครับมีการเวิร์กช็อปกันเยอะมาก เพราะว่าจะเป็นซีรีส์ที่ว่าด้วยเรื่องของการเข้าครัวทำกับข้าวทำอาหารโดยเฉพาะเมนูผัดกะเพราเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้อง ทำเองเป็น บางคนก็จะไม่มีพื้นฐานของการทำอาหารเลย ต้องฝึกหั่น ฝึกผัดร่อนกระทะอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างใหม่หมด
แล้วบางคนก็ต้องไปฝึก กายภาพก็เป็นนักกายภาพด้วย
แต่ผมเนี่ยไม่ต้องฝึกอาหารเพราะว่าผมเนี่ยพอเป็นบ้าง
นี่ คนนี้เขาก็เป็นอยู่นะ ถ้าถามว่า
คนนี้เขาเสี่ยง
สำหรับทุกคนนี่ สายลับน่าเป็นคนที่ทำอาหารได้ดูดีสุดใช่ไหม
เก่งที่สุดครับเก่งที่สุด
ท่าสวยสุดครับ คือท่าสวย
หมายถึงว่าดูดีสุดแต่ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
แต่อร่อยหรือเปล่า ไม่รู้ครับ
อร่อยผมเคยกินแล้วอร่อย
เฮ้ยไปกินตอนไหนไปกินตอนไหน
ฮะไปกินที่ห้อง
เฮ้ย
เอากินที่ห้องจริงๆจริง
แล้วพี่ได้ชิมฝีมือน้องๆ
ทำไมอ่ะเขากินกันไม่ได้เหรอ
ได้
พวกพี่ได้ชิมฝีมือน้องๆไหมเหรอคะ ก็พยายามอยู่ค่ะ
พยายามอยากชิม
อย่างน้อยอ่ะ
พยายามหนี
ดูแล้วก็หิวแล้วกัน เรื่องนี้ดูไปแล้วก็จะหิวกันหน่อย ก่อนเข้าไปดูกันก็แอบลองท้องกันนิดนึง นะครับ
คุณแม่ก็หายเหนื่อยเพราะว่าแบบทั้งตัวน้องเองที่ทุ่มเทแล้วก็แฟนๆเองก็นับวันรอเห็นในทวิตเตอร์แต่ละคนแบบนับวัน
จะหายเหนื่อยไหมเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูในโรงก่อนแล้วถ้าเกิดทุกคนสนุกและมีความสุขอ่ะเราก็จะหายเหนื่อยกันเนาะอยากเห็นคนดูว่าเขามีความสุขกันหรือเปล่า
แล้วน้องๆล่ะคะเป็นไงบ้าง
มาที่คนที่สอน
ครับ ก็ ตื่นเต้นครับวันนี้ก็จริง ๆ มันไม่ใช่แค่ทุกคนที่รอพวกเราก็รอเหมือนกัน
ครับ
ที่จะแบบว่าปิดกล้องแล้วก็ได้ชมแบบผลงานของตัวเองครับผม
ในสุดก็วันนี้ก็มาถึงครับจากที่แบบระยะเวลาโหนานระดับหนึ่งครับที่กว่าจะแบบรู้เรื่องว่าเราได้รับเล่นบทนี้กันได้มีการเวิร์กช็อปกันทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องการแสดงครับจนเร็วๆนี้ก็เอาปิดกล้องมาก็เลยแบบรู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่จะได้ดูพร้อมกับทุกๆคนครับ
คู่เรามันจะรสชาติมันเป็นยังไงคะกับกะเพราจานโปรด
โอ้โหผม EP 1นี่เหมือนใส่พริกทีละ1เม็ดก่อน
ค่อยๆเติมพริก
ค่อยๆเติมพริกเข้าไปความนัวความแซ่บความกลมกล่อมนี่คือตามระดับของ EP ครับ
ค่อยๆเผ็ดรสเลย
ครบทุกรส
ทุกรสเลยครับ
แล้วคู่อื่นล่ะคะ
ครับคู่เรา
คู่เรา
ขิงหน่อยขิงหน่อยขิงหน่อย
ยังไงคุณ
ผมว่าคู่ผมเปิดมาเนี่ย ด่าแซบแน่นอน ด่าแซบ
คือเติมพริกไม่ใช่1เม็ดนะ10เม็ดเลย
10เม็ด
เปิดมาก็10เม็ดเลย
เปิดมาซัดกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าด้วยตัวของเมทัศน์เองนะครับมี character ที่แบบปากจัดจ้านอยู่แล้ว ไม่ยอมใครอยู่แล้ว ซึ่งมาเจอกับเจเจเองเนี่ย
ไม่คือคุณเนี่ยมั่นใจแต่ผมเนี่ยปากแซบ
โอเค
มันต้องเจอกันคนแบบเนี้ย
เพราะว่าศีลเสมอกันเจอกัน
ศีลเสมอ
ใช่ เดี๋ยวรอดูว่า EP 1เนี่ย จะขนาดไหน
ไม่ผมอยากจะบอกนะคู่นี้ตอนแรกเขาเผ็ดใช่ไหมแล้วเขาว่าแต่ละ EP เขาจะค่อยเติมความหวาน
เติมความหวาน
ให้มันกลม
ลดพริกลง
ลดพริกลง
ตรงข้ามนะตรงข้ามกัน
ตรงข้ามกันเลย
ตรงข้ามกันเนาะ
เราจะแข่งกันแซบอย่างเดียวไม่ได้
มันต้องเติมอะไรบ้างเนาะ
ต้อง
ความยากของ part คู่เรายังไงบ้างเห็นว่ามีแบบไปฝึกเนาะฝึกกายภาพ
อ๋อก็ใช่ครับคือผมเนี่ยเป็นนักกายภาพเนาะแล้วก็ต้องมีการ research ข้อมูลเกี่ยวกับนักกายภาพว่าเขาทำยังไง แล้วก็มีการเวิร์กช็อปเพิ่มเติมในเรื่องของแบบท่าทางอะไรเงี้ยครับเวลาใช้ในซีน ก็จะเอาเขานี่แหละเป็นแบบว่าเป็นหุ่นเป็นแบบหนูทดลองเลยแหละในการเล่นจริงๆเนี่ยครับก็ ออกมาก็ ค่อนข้างโอเคค่อนข้างโอเคเลย
แสดงว่าเราสามารถเอาไปใช้กับเพื่อนๆที่แบบ
ใช้ได้ครับวันนี้ก็นวดไม่หยุดเลยครับ
ก็ได้ ได้นะ
นวดหน่อย
ถ้ายืดนะถ้ายืด
ถ้ายืด
ใช่ มันก็เริ่มไล่ระดับจากขาไปอะไรไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเขาอยากให้ผมได้ feel การโดนนวดด้วยผมก็แบบ โดนนวดด้วย แล้วก็นวดด้วยต่างหากอีกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้ feel ว่าโดนนวดเป็นยังไง
แต่ในซีนนี้คือฟินมากนะ
โอ้ยตะคริวขึ้นมาเลยครับ
อ่ะ part น้องๆฝั่ง
ครับผมมา
สายหวานสายหวานมา
สายไงสายหวาน
ครับก็เมื่อกี้เขาขิงข่าปากทรงปากแซบอะไรของผมปากหวานนะครับ
จริงหรือเปล่า
ก็ผมเชฟขนมหวานนะ
แต่ไม่ปากหวานด้วย
ปากหวาน ใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับก็พวกผมก็ เฝ้ารอเหมือนกันครับวันนี้ครับก็อยากดูผลงานที่ตัวเองเล่นแล้วก็เพื่อนๆเล่นนะครับ คือไปเชียร์อยู่หน้ามอนิเตอร์ที่กองก็เห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยน่าดูก็มาดูอยากดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเห็นแค่หน้ามอมันยังไม่ได้เอาเรื่องราวมาต่อกันให้มันรู้ว่าการร้อยเรื่องมันที่น่าสนใจจริงๆอ่ะมันต้องน่าดูจริง
อย่างน้องใหม่เข้ามาก็เดี๋ยวก็จะมาสร้างสีสันในซีรีส์เรื่องนี้
ๆ แน่นอนครับสีสันแบบเข้มข้นมากๆเลย
เฮ้ย
และจริงๆเป็นน้องใหม่แต่ว่าบทค่อนข้างจัดจ้านครับเข้มข้นครับ
อ้าวนี่รุ่นใหญ่หน่อยรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
รุ่นพี่รุ่นพี่
ต้องบอกว่าผมไม่มีความแซ่บหรือว่าไม่มีความหวานใดๆ แต่ว่าผมมีความตั้งใจให้แล้วกัน นะครับแล้วก็ ผมมองว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยสนุกแน่นอนครับ ครบทุกรสฮะอยากให้ทุกคนรอติดตามชมตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 8 เลยนะครับ
สวย
ค่ะ ค่ะ
เห็นมีแบบตัวอย่างเบื้องหลังโดนพี่แกล้งเยอะเหมือนกันเนาะ
อูเยอะมากทุกคนเลย
เอ้ยผมว่าน่าจะเป็นผมแน่
เอ้า
ให้น้อง
มอบตัวเลยเหรอ
เฮ้ยหมอ
ให้น้องดีกว่าให้น้อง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 
น่าจะเป็นพี่ลี
ให้น้องให้น้อง
ใช่
คนที่แกล้งเยอะที่สุดก็น่าจะตอนแรกเป็นพี่ไมเคิลนะคะ แต่พออยู่ไปเรื่อยๆก็เป็นพี่ลีแทนแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นเบลเล่ครับ
อะ เบลเล่ไม่เคยแกล้งพี่ลี
เขาแกล้งยังไง
แกล้งยังไงแกล้งยังไงลีอ่ะ
เขาชอบด่าหนู
เอ้าเฮ้ยคุณไปด่าทำไม
ไปด่าน้องทำไม
ไปด่าทำไม
เราแบบเราด่าแบบน้องน่ารักน้องทำไมสวยจัง
อ๋อนี่คำด่า
แบบทะนุถนอม
ถนอม
อ๋อเอ็นดูหนู อะไรอย่างงี้
รู้แล้วว่าคนที่จะ spoil ว่าแต่ละคู่ยังไงว่าต้องเป็นเราแล้วเพราะเราอยู่ในกองเราต้องเห็นว่าแต่ละ
ใช่หนูเป็นตัวแทนสาววายเลย เวลาอยู่ในกองนี่ เวลาเขาไม่มีซีนหนูแล้วหนูก็จะเป็นตัวแทนที่ไปนั่งดูหลังมอดูพี่ๆเขาเล่นฉากแบบดุเดือดกัน หนูก็รับประกันได้เลยว่ามันดุเดือดมากแน่ๆต้อง confirm พริกแบบล้านเม็ดเลย
ครับผมก็ต้องบอกเลยว่าทุก EP คือเผ็ดร้อนขึ้นทุก EP เลยจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่ถ่ายมาคือแบบผมก็นั่งดูเหมือนกันก็คือทุกคนอาจจะเขาเรียกว่าอยากรู้ว่าแบบเพื่อนเล่นยังไงอะไรเงี้ยครับผมก็ ว้าวอ่ะคือดูแล้วแบบว่าอยากให้ทุกคนรีบเห็นจังเลยอ่ะครับผมแล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ ก็รอติดตามนะครับผมรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับ
อันนี้ด้านพ่อแม่ ความคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้เลย
ความคาดหวังให้ดังสุดๆไปเลย <laughs> ก็อยากให้ทุกคนชอบครับ เพราะว่ามันก็เป็นงานที่มันเกิดจากความตั้งใจอะเนาะของคนทำงานในทุกๆภาคส่วนนะครับ ตั้งแต่แบบคนเขียนนิยายเรื่องนี้ก็ตั้งใจเขียนจนแบบโหได้รางวัลมานะครับ เราก็ได้รับโอกาสได้รับเกียรติให้มานำเรื่องนี้มาทำน้องๆก็ตั้งใจกันมากๆพี่ก็คิดว่างานที่มันออกมาสำหรับตัวพี่เองพี่อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเห็นก่อน เพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าพี่โอเคแล้วพี่ชอบพี่ภูมิใจกับมันแต่ feedback ของพี่มันอาจจะต้องรอ feedback ของคนดู ก็หวังว่าได้ชมกันแล้วก็ บอกกันเข้ามาหน่อยละกันว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ
คือคำว่าประสบความสำเร็จ <coughs> คำว่าประสบความสำเร็จของงานแต่ละชิ้นนะคะ ต้องแบบทุกคนรู้สึกมีความสุขร่วมกันเนาะเราทีมเราทำงานกันมา แล้วเราก็มีความสุขกับการทำงานมา แล้วก็อยากให้ตอนนี้ก็อยากให้คนดูมีความสุข ถ้าคนดูมีความสุขต่างคนมีความสุขเนี่ยก็ถือว่างานสำเร็จ ก็ต้องบอกว่ารักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว จะเป็นอีกแนวหนึ่งซึ่งต่างไปเลยกับ Pit Babe ที่ผ่านมา ก็เป็นเรื่องที่ 2 นะคะสำหรับ Change Original เนาะก็เป็นอีกเรื่องหนึงเลยอีกแบบหนึ่งเลยมันก็ลุ้นอยู่ว่าจะชอบกันหรือเปล่าค่ะ
สุดท้ายค่ะฝากเลยให้ติดตามใน EP
ติดตามที่ไหนคะ
ครับผมก็ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา4ทุ่ม15 ทางช่องวัน31ครับ แล้วก็ดูย้อนหลังนะครับเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับหรือ iq.com ครับ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่มากัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
แล้วเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ
ขอบคุณค่ะ